กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับต้าวันนี้อยู่ในแอป KINMASTER วันนี้เนี่ยผมจะมาทำเสียงเอฟเฟกต์
Earape.
จะเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลย ไป ขั้นแรกเปิดมาก็เข้าวิดีโอ <coughs> โอเค และให้เลือกวิดีโอที่คุณต้องการ ก็เลือกวิดีโอนะ วิดีโอที่คุณต้องการนะ อันนี้มัน รอแป๊บนึง
A few moments later.
โอเค เราได้คลิปมาแล้ว ถ้าคลิปที่เราใส่เพลงแล้วก็ เดี๋ยวนะ ดูแล้วจะไปใช้นะครับไม่ เราก็จะ ถ้าเราจะนี่ ถ้าเราจะทำตรงนี้ เราเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยนเพลงใช่ไหมตรงนี้ กดตัด แล้วก็เพิ่ม สัก3อัน โอเค พอเราเพิ่มสัก3อันแล้วเนี่ย เราจะทำให้เสียงมันสุดเลย สุดขีดไปเลย แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ นี่ EQ เปลี่ยนเป็นเสียงเบรด ไป แล้วก็ทำให้ทุกอัน พอเราได้แล้ว แล้วก็มาลองฟังกันอีกที นี่ เห็นไหมได้แล้ว พอเราได้แล้วใช่ไหมทุกคน กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนาะ นี่ไหน เอานี่ไหนวะ นี่ ฟิลเตอร์ เลื่อนมา แล้วคุณก็เจอหน้าที่คุ้นเคย โอเค มาดูกัน ให้นี่แหละ เสร็จแล้ว เห็นไหม ง่าย easy ใครชอบคลิปที่มีสาระแบบนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง แล้วก็เซฟ
Make me feel special. 세상이 아무리 날 주저앉
I had to